ประชาสัมพันธ์นะคะไปยังรุ่นต่อไปนะคะ เนื่องจากว่าเพศเมียสีดำรุ่นฟันน้ำนมอายุ 6 ถึง 18 เดือนนะคะ มีจำนวนผู้ลงสมัครเป็นเกือบ 30 ตัวนะคะ ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่แจ้งว่าค่อยๆทยอยมารายงานตัวเรื่อยๆนะคะ
ครับ
สำหรับควายดำเพศเมียฟันน้ำนมอายุ6 ถึง 18 เดือนนะคะ มารายงานตัวกันได้แล้วนะคะ
มารับบัตรรายงานตัวนะฮะเพราะรุ่นนี้บอกเลย น้อยตัวแต่ต้องใช้เวลา
ครับ ตอนนี้มาแล้ว1 2 3 4 5 6 7 ตัว
ต้องใจเกินร้อย ต้องบอกว่าวันนี้ต้องยึดคำว่าพี่น้องอ่ะ
ครับ
ไม่รู้ว่าความพร้อมออร่าควายตัวไหนมันจะแสดงณวินาทีนี้นั่นแหละนะครับบางตัวนะไปตีไก่เนาะ
ครับ
มันตัวห่อห่อเล็กๆแต่พอลงสนามมันพึ่งเลย
ใช่ครับ
ค่ะ
วันนี้ควายตัวนั้นก็เหมือนกันลองดูสิฮะว่าใครจะพึงสง่างามฉายออร่ามากที่สุดตัวนั้นจะได้
ครับ
รางวัลแหละนะครับเพราะแต่ละตัวนี้ท่านต้องบอกนะฮะถ้าใครเป็นโรคหัวใจนะคนจูงนะฮะแนะนำให้ดมยาก่อนเพราะว่าท่านจะรู้สึกว่านี่คืออดีตแกรนด์แชมป์ของกูละ
ครับ
แต่วันนี้นะแกรนด์แชมป์ทั้งนั้นเลย
ต้องมาเจอกันเอง
ต้องมาเจอกันเลี่ยงกันมาหลายสนาม
ค่ะ
บางที่สนามไกลๆระดับชาติไม่ไป
ครับ
แต่วันนี้มันใกล้แล้วมันต้องมาเจอกันในสนามแห่งนี้แล้วนะครับ
น่าจะครบ8ตัวแล้วครับ
และรุ่นนี้สังเกตดูมีแต่สุดหล่อทั้งนั้นหรือเปล่า
ครับ
นะไม่ใช่หล่อแค่ควายคนจูงก็ระดับพระเอกหนังทั้งนั้น
ครับ
นะครับ
ตอนนี้เข้ามาในสนามครบแล้วนะคะ
ครบแล้วนะฮะขออนุญาตเช็คหน่อยเอาคุณหมอ
ค่ะ
ครับ
เบอร์ 1ฮะ
มารวยจูเนียร์ครับจากคอกควายบ้านป้าอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ
จากเพชรบูรณ์ครับ
มานะครับเบอร์2ครับวันเจริญครับ
มาครับ
จากคอกควายบ้านโนนคูนจังหวัดหนองบัวลำพูครับ
ลูกเก้าเจริญครับ
ครับ
เบอร์ 3
เบอร์3 ครับลุงเพชรอุบลครับ
มา
มาจากชูวิทย์ฟาร์มจังหวัดอุบลราชธานีครับ
ไม่ต้องบอกเพราะบ่งบอกแล้วว่าเป็นลูกของรุ่งเพชร
ครับหมายเลข4ครับทองสยามครับ
มาค่ะ
มาจากพุทโธฟาร์มควายยิ้มอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีครับ
เป็นลูกของเจ้าเสี่ยทองคำนะครับ
เบอร์6ครับ
หมายเลข5ค่ะ
หมายเลข5 ครับ
หมายเลข5 ลำใหม่แล้วใช่ไหมครับ
ค่ะรันใหม่ได้เลยค่ะ
บิ๊กมารวยครับเป็นลูกของแก้วฟ้ากับแม่ไหมทองครับจากกาญจนสุดาฟาร์มอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นครับ
ลูกของแก้วฟ้าครับ
หมายเลข6ครับเทพบุตรสงกรานต์ครับ มาจากเอวาลินฟาร์มครับ เจ้าภาพครับบรบือสารคามครับ
เป็นลูกของเบิ้มพันล้านนะครับ
หมายเลข7ครับจอห์นนี่ครับเป็นมาจากนิลนีฟาร์มครับ จาก
ลูกชายของรุ่งเพชรนะฮะ
ครับและเบอร์8ครับดาวเจริญครับ มาจากท่าสองคอนอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามครับจากแม่คำไผ่ฟาร์ม
จากเป็นลูกชายของก้าวเจริญเอาแล้วครับพี่น้อง พวกเราลุ้นกันไป เจ้าของควายก็ลุ้นกันให้สุดๆนะฮะกรรมการท่านดูแต่ละส่วน แต่ละส่วนไปนะครับ เรื่องของกรรมการทั้ง3ท่านแล้วครับนี่คือระดับท่านเปาเบอร์ต้นๆของเมืองไทยนะครับที่มา
ครับ
นะครับ และทุกท่านนี้เป็นลูกของคนเลี้ยงควายมาก่อนทั้งนั้น
ครับ
เราทุกท่านนี้จบด้านเกษตรทั้งหมดแล้วทำงานเกี่ยวกับปศุสัตว์ทั้งหมด
ครับ
แล้วทุกท่านนี้อดีตเคยเป็นผอ.ของศูนย์วิจัยและบำรุงพันธุ์สัตว์ทั้งนั้น
ค่ะ
นะครับรวมทั้งสองท่านนี้ยังไม่เกษียณ
ค่ะ
ยังดำรงไว้ซึ่งผอ.อยู่ นะครับเรามาลองดูฮะว่า วันนี้ออร่าตัวไหนจะแสดงให้กรรมการเห็นว่าเอ้ยวันนี้เป็นวันของฉัน นะครับ
เขาเรียกว่าต้องฉายแสงวันนี้แหละ
วันนี้ต้องฉายแสงอีกครั้งหนึ่งเหมือนชิงแกรนด์แชมป์ยังไงอย่างนั้น
ใช่ครับ
นี่คือการชิง grand champ of the grand champ นะคุณหมอ
ครับ
นะครับเพราะแต่ละตัวนั้นคืออดีตแกรนด์แชมป์ในสนามที่ผ่านมาทั้งนั้น นะครับ วันนี้ล่ะ นะฮะถ้ากรรมการ ไม่พออนุญาตให้ขึ้นบนเวทีดู top view ได้นะฮะ นะครับ ระทึกครับ ต้องบอกว่านี่อีกครั้งหนึ่งที่ คนถือไมค์มาระทึกกับการตัดสินรุ่นนี้อีกครั้งหนึ่ง
ครับ
นะครับ มันไม่ใช่ธรรมดานะ อดีตการแชมป์ถ้วยพระราชทานเกือบทั้งนั้น
ใช่ครับ
นะครับนี่คือสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์และขลังมาก นะครับ น่าจะเข้ารอบ5ตัวหรือเปล่า
ครับ
ในเมื่อมีกี่ตัวนะน้ำพึ่ง
8 ตัว
8 ตัว
8 ตัวนะน่าจะเข้ารอบ5ตัว
มา5ตัวมีเงินรางวัล
นะฮะ ขนาด3ตัวเนี่ยก็ต้องใช้เวลาพอสมควรนะครับ
ค่ะ
นี่แหละครับพี่น้องเสร็จจากรุ่นนี้เรามีเหลือชิงชัยฟันน้ำนม4รุ่น
ครับ
บอกเลยฮะ เอาเดินเลยครับ นี่แหละครับ
เดินชิดขอบสนามได้เลยนะคะ
พี่น้องกำลังเดินกลับมาแล้วนะฮะ เริ่มเกาะ ringside นะครับ ringside คือเกาะขอบ เวที นะครับ เอาละครับ วันนี้ แชมป์จะอยู่จังหวัดไหนเป็นลูกของตัวไหน
ใช่ครับ
นะครับ ต้องบอกว่ารุ่นนี้ วันนี้มาชิง Grand Champ of the Grand Champ นะครับ เพื่อจะหาตัวที่ดีที่สุดในรุ่นนี้เข้าไปชิง Grand Champ กับรุ่นอื่นๆนะครับ
ครับ
มันสุดยอดจริงๆแล้วก็ดูสิฮะน้ำเลี้ยงพันธุกรรม ทุกอย่างการบังคับ เป็นหัวใจเดียวกันนะ
ครับ
ถึงควายจะใหญ่แต่ว่าการเดิน การบังคับมันง่ายมากนะครับนี่คือสุดยอดของพ่อควาย นะครับ แต่วันนี้ต้องมาหาชนะเลิศเพียงตัวเดียว
หนึ่งเดียวเท่านั้นครับ
หนึ่งเดียวเท่านั้นครับ และแต่ละตัวนี่บอกเลยฮะเลี่ยงกันมาเกือบทุกสนามเขาจะเช็คเลยว่าเวทีนี้ นะ ตัวนี้มาหรือเปล่าถ้าตัวนี้มาไม่มา
ครับ
นะฮะแต่วันนี้ไม่มีโอกาสเลี่ยงแล้ว
ครับ
มันต้องมาเจอกันแล้ว นะครับ นะฮะ ยาพาราไม่รู้จะเอาอยู่ไหม
ครับ
กรรมการทั้งสามท่าน นะอาจจะต้องใช้วิตามินซีร่วมด้วยในการละลายความเครียด
ค่ะ
ในรุ่นนี้มาลองดูครับ
อลังการมาก
อลังการจริงๆฮะ
ค่ะ
มันดีทุกตัวฮะ ไม่รู้จะติอะไรเราอยู่บนเวทีนี่ ขอคณะกรรมการได้ไหมให้แชมป์หมดทุกตัวเลยได้ไหม มันเป็นไปไม่ได้อีก นะครับแล้วเอาทุกตัวไปชิงแกรนด์แชมป์กับรุ่นอื่นได้ไหมมันก็ไม่ได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องทำใจ
ตัวนี้ต้องบอกว่านิดเดียวเท่านั้นแหละ
นิดเดียวฮะแค่เดินสะดุดขาตัวเองเนี่ยอาจจะเพลี่ยงพล้ำนะ
ค่ะ บางทีที่ให้เดินหลายๆรอบนี่คือใครจะสะดุดนะ
ครับ ไม่รู้สะดุด นะ บางทีควายอาจจะเพียบพร้อมแต่คนจูงเขาอ่อนอาจจะมีผลหรือเปล่า ไม่แน่นะ ไม่รู้จะติอะไรนะครับ ควายอะไรจะขนาดนี้นะครับ
มาเพื่องานนี้จริงๆนะคะ หลายๆตัวอย่างที่พี่ต๋อมได้แจ้งไป
ครับ
ว่าเก็บตัวไว้สำหรับงานนี้นะคะ วันนี้มาเจอกันแบบอลังการทั้งนั้นเลย
รุ่นนี้เนี่ยต้องให้ นายกเป็นคนมอบ ถือว่าเป็นเกียรติของอบต.บรบือจริงๆนะ
ค่ะ
ครับ
อันนี้คือ สุดยอดการแชมป์ทั่วประเทศไทยนะมาเจอกันตรงเวทีของท่าน นะครับ เอาละฮะ
ขนาด 8 ตัวนะคะเนี่ย
ดูทุกจุด ดูทุกเม็ดดูกระทั่งรอยเท้า โอ้โห เราก็ไม่รู้เขาดูอะไรเราก็พูดกันนั่นแหละ
ครับ
นะฮะ แต่ว่าต้องชมว่าทุกตัวนี้สุดยอดจริงๆนะครับ
ค่ะ ตัดสินใจไม่ได้เลยนะคะเนี่ย
ตัดสินใจ นะฮะ ถ้าสมมติว่าให้พี่ไปตัดสินรุ่นนี้พี่จะลาพักก่อน ตัดสินกันเองไหม นะ ปวดหัวแน่นอน
เป็นรุ่นที่หนักใจมาก
ครับ และคนจูงเนี่ย ประสบการณ์ก็ไม่น้อยกว่าควาย
ใช่ครับ
ระดับเซียนเหยียบเมฆทั้งนั้นเลยที่มาจูงควายเนี่ย นะฮะดูทุกเม็ดเลย
ระดับโชว์แมนชิพของ คนจูงควายเลย
ครับ อาจารย์สว่างบอกว่าต่อไปเนี่ยต้องจัดอบรมคนจูงควาย8คนเนี่ยไม่ต้องอบรมให้ใบไปเลย
ครับ
นะฮะต้องถือว่าเป็นโชว์แมนชิประดับประเทศไปแล้วนะครับ
ครับ
ประสบการณ์ของคนจูงกับควายพอๆกันเพราะไปด้วยกันทุกสนาม
เขาเป็นหัวใจเดียวกัน
ค่ะ
นะฮะแค่ขยับมือรู้เลยว่าจะขยับเท้าซ้าย ด้านหน้าหรือด้านหลัง
ค่ะ
นะครับ เอ๊ะฮะ มาลุ้น ให้สุดๆรุ่นนี้ทำไมไม่มีสุภาพสตรีมาจูงเลย เพราะการจูงทำให้ยืนทำให้เดินมันจะมีผลต่อการตัดสิน นะครับ
ต้องใช้กำลังเยอะมาก
เพราะฉะนั้นแต่ละค่ายเนี่ยต้องหามือ โชว์แมนชิประดับหนึ่งของค่ายเท่านั้น
คนที่ดีที่สุดครับ
ถูกต้องครับ เพราะเขาดูแล้วรายชื่อนี้ ทิ้งกันไม่ได้แม้แต่ ขนเส้นเดียว นะครับ
พูดเลยว่าวันนี้ตัวไหนพลาดนิดเดียวครับ
ไม่บอกว่าโชว์
ตัวไหนพลาดนิดเดียว
แค่เดินสะดุดขา
ตัวไหนเดินสะดุดขาตัวไหนจัดท่าไม่ได้ เรียบร้อยเลย นะครับ
สังเกตดูรุ่นนี้คนจูงไม่คุยกันเลยนะคะ
พอเราพูดอย่างนี้คนจูงไม่หายใจเลยกลัวควายจะดิ้น
ทำสมาธินะคะ
กรุณาหายใจด้วย นะ
แล้วไม่รู้ว่าฟังเราอยู่หรือเปล่า
ไม่รู้ฟังเราอยู่หรือเปล่าเอางี้คลายความเครียด หมอ เราให้ความรู้สักเล็กน้อยหรือมันไม่ใช่บรรยากาศนะเอาลุ้นสุดๆก่อนดีกว่า
เอาลุ้นสุดๆดีกว่าครับ
ถ้าจะพูดถึงเรื่องอื่นมันก็ไม่ใช่เรื่องนี้
ครับ
นะครับเอาละฮะสักครู่5ตัวเนี่ย จะเข้ารอบ
เป็นใครบ้างนะมาลุ้นกันครับ
นะครับ มา ประกาศอีกครั้งหนึ่งสิ เบอร์หนึ่งเนี่ยมารวยจูเนียร์เป็นลูกของเจ้ามารวย นะฮะ
ครับ
จาก เพชรบูรณ์
คอกควายบ้านป้าครับ
นะเบอร์สอง วันเจริญ
ครับ
ลูกก้าวเจริญ จากหนองบัวลำพูมาแล้วนะฮะไม่ทันแล้ว ขออนุญาตประกาศตัวที่เข้ารอบ5ตัวก่อน
5ตัวสุดท้ายที่เข้ารอบครับ
โอ้โหลุ้นเลยครับตั้งแต่5ตัวก็ลุ้นแล้วเอาเชิญครับ
หมายเลขแรกที่เข้ารอบ คือควายหมายเลข7ครับ
หมายเลข7จอห์นนี่นะฮะลูกของลูกเพชรจากขอนแก่น หมายเลข7
ตัวถัดไปที่เข้ารอบครับ หมายเลข1ครับ
หมายเลข1ยังอยู่ มารวยจูเนียร์ครับลูกของมารวยจากเพชรบูรณ์ครับ
ตัวถัดไปครับ หมายเลข4ครับ
หมายเลข4ยังอยู่นะครับ ของสยามลูกของเสียทองคำจากอุดรครับคนละจังหวัดเลยทีเดียว
เหลือสองหมายเลขครับ
เหลือ2ตัวอย่าหายใจ
หมายเลข2ครับ
หมายเลข2ครับวันเจริญยังอยู่นะฮะลูกก้าวเจริญจากหนองบัวลำพู
และตัวสุดท้ายที่เข้ารอบครับ
ตัวสุดท้ายที่เข้ารอบครับ อนุญาตให้หายใจก่อนหายใจลึกๆครับ และตัวสุดท้ายที่เข้ารอบคือหมายเลข
หมายเลข6ครับ
6นะฮะ เทพบุตรสงกรานต์ลูกเบิ้มพันล้านจากมหาสารคามเจ้าบ้านเลย ขอเสียงปรบมือขอบคุณ3ตัวที่ไม่ได้ไปต่อครับ สุดยอดจริงๆเลยฮะ โล่งหน่อยแล้วฮะ ขนาดถือไมค์พูดเองยังลุ้นเลย
ใช่ครับ
นะฮะ
ทั้ง3ตัวที่ไม่ได้ผ่านเข้ารอบนะคะ ติดต่อขอรับใบประกาศนียบัตรได้ที่กองอำนวยการได้เลยค่ะ
ครับ
บางตัวก็บอกว่าเดินทางมาหลายสนาม
ใช่ครับ
อาจจะเดินเจ็บขา นะฮะ
ค่ะ เดินทางเยอะค่ะ
เห็นไหมเดินไม่ค่อยผิดปกติไม่ใช่ความผิดของควายนะฮะ
ครับ
ว่าเดินทางไกล
ค่ะ
นะยืนนาน
ใช่ ยืนบนรถนานครับ
นะวันนี้ไม่มีความพร้อม
ครับ
นะครับการเลี้ยงพันธุกรรมถือว่าสุดยอดครับเอาเหลือ5ตัวนะฮะ
มีใครบ้างครับที่เหลือครับ
1เบอร์1ยังอยู่มารวยจูเนียร์จาก เพชรบูรณ์
เพชรบูรณ์
เบอร์2ไม่ไปไหนแล้วฮะวันเจริญจากหนองบัวลำพู
ครับ
เบอร์4ทองสยามจากอุดร
ครับ
เบอร์6เทพบุตรสงกรานต์จากมหาสารคามและเบอร์7จอนนี่จาก
ครับ
โคราชนะครับนครราชสี
ห้าหนุ่มห้าจังหวัด คนละจังหวัดเลย
มา 5ตัวนี้ไม่ต่ำกว่า20แกรนด์แชมป์ถ้วยพระราชทาน
ครับ
นะครับ
ตอนนี้จะส่องหนักกว่าเดิมอีกนะคะกรรมการ
นะครับดูน้ำดูท่ากรรมการหน่อยสินะครับ นี่คือเขาเรียกว่า front นะ
Front profile
front profile คือดูท้ายดูข้างหน้านะครับ
คนที่ออกเสียงได้ชัดที่สุดคืออยู่ในสนาม
อยู่ในสนาม
<laughs> อาจารย์ปรีชา
นะครับ คนที่เคร่งครัด อีกตัวหนึ่งเรื่องกติกาต่างๆก็คือท่านผู้เชี่ยวชาญสว่างอังกุโร
ครับ
นะเป็นพี่ชายที่ นะเคียงข้างท่านผู้เชี่ยวชาญปรีชามาสองคนนี้จะ พิถีพิถันมาก
ครับ
เรื่องของกติกานะฮะลำดับต่างๆต้องบอกว่ามืออาชีพนะครับ
ค่ะ รุ่นต่อไปนะคะเป็น เพศเมียฟันน้ำนมอายุ 6-18 เดือนนะคะมารายงานตัวได้เลยนะคะเพศเมีย
6ถึง 18 เดือนเพศเมียควายดำนะครับ
เพศเมียนะครับรุ่นเล็กนะครับฟันน้ำนม6 ถึง 18 เดือนนะครับเตรียมตัวเลยนะครับเตรียมตัวควายของท่านนะครับหรือมารายงานตัวเอาบัตร
เตรียมตัวนะ
ก่อนเลยก็ได้นะครับ
นะครับ พี่น้องครับอย่าหายใจและอย่าไปไหนเด็ดขาด <laughs> มาลุ้นว่าวันนี้ ออร่าควายตัวไหนจะแสดง ให้เห็น พยายามเลี่ยงแล้วเลี่ยงอีก แต่วันนี้เลี่ยงไม่ได้ต้องมาเจอกันตรงนี้ นะครับ ต้องมาเจอกันตรงนี้สนามนี้ เพื่อให้ท่านเปา ที่ถือว่ามีวิชาในการตัดสินเทพเหยียบเมฆมาตัดสินเลย
ครับ
ว่ารุ่นนี้วันนี้ตัวไหน นะครับพร้อมที่สุด นะครับ เอาละฮะ
รุ่นใหญ่ใส่กันยับครับ
รุ่นใหญ่ใส่กันยับอันนี้คือควายนะฮะ
ครับ
ใส่กันยับก็คือดูแล้ววันนี้มีความพร้อมแบบสุดๆนะครับ นี่คือมาตรฐานการเตรียมควายเข้าสนาม เขาว่ากันว่าแต่ละตัวนั้นกว่าจะเข้าสนามวันนี้ จะต้องจ้างคนดูแล1คนต่อควาย1ตัวใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็ ดูแลตัวเดียวเลยครับ เพื่อที่จะเอามาคว้ารางวัล วันนี้นะครับ และตอนนี้พี่น้องในประเทศข้างเคียงบ้านเราเริ่มส่งหน่วยสอดแนมมาดูแล้วว่าเมืองไทยนั้นเขาเลี้ยงควายประกวดอย่างไร
ใช่ครับ
นะครับ
พี่น้อง ประเทศเพื่อนบ้าน
ครับ
ก็ โดยเฉพาะใกล้ๆเรานะครับประเทศลาวเนาะเขาก็เริ่มมีการจัดโชว์ควายแล้ว
ครับ ประเทศลาวเขมร ครับ
ช่วงต้นปีผมก็ได้รับโทรศัพท์ จากพี่น้องชาวลาวโทรมาปรึกษาถามว่าถ้าจัดโชว์ควายจะต้องทำยังไงยังไงและอนาคตอาจจะมีประกวดควาย
ครับ
ขึ้นที่ประเทศลาวนะครับ
เราเองอยู่บนเวทียังลุ้นเลยครับ
ใช่ครับ
หน้าตาทุกอย่างโอ้โหมากันเต็มไปหมด
ครับ
เอาละครับ อยู่ที่ กรรมการทั้ง3ท่านแหละฮะ นะครับ ต้องบอกว่า รุ่นนี้ ใกล้เคียงกันที่คุณภาพและมาตรฐานจริงๆนะฮะ
ใช่ครับ
ถ้าเลี้ยงไม่ดีเนี่ยรุ่นนี้เนี่ย อาจจะแผ่วปลายก็ได้นะแต่วันนี้อัดเต็ม
ใช่
มาดีทุกตัวนะครับตอนนี้
มาแล้วครับ
มาแล้ว
นาทีระทึกใจครับพี่น้อง
เอาละฮะ
ผลการตัดสิน
ขอดูก่อนเป็นคนแรกโอ้โห
ผลการตัดสิน ควายดำเพศผู้ รุ่นฟันแท้ 2-3 คู่ งานประกวดควายงามในงานเทศกาลมันแก้วหวานและมหกรรมปศุสัตว์อีสานครั้งที่2 ณ สนาม อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคาม ควายที่ได้รางวัล ชมเชยอันดับที่2หรือ อันดับที่5คือควายหมายเลข 7ครับ
หมายเลข7นะครับ จอห์นนี่นะฮะจากโคราชนะครับ เอาละฮะ
รางวัลอันดับที่4หรือ ชมเชยอันดับที่1คือควายหมายเลข4ครับ
หมายเลข4ทองสยามนะฮะจากอุดรธานีครับ
เหลือ3หมายเลขนะครับ รางวัลอันดับที่3หรือ รองชนะเลิศอันดับที่2คือควายหมายเลข6ครับ
หมายเลขเทพบุตรสงกรานต์ครับจากมหาสารคามเหลือ2ตัวครับ
เอาแล้วครับ
เอามาอยู่ข้างๆ
คู่นี้เคยชิงกันที่มข.รุ่นเมื่อกี้เขาก็เคยชิงกันที่มข.รุ่นนั้นสลับแชมป์มาดูกันว่ารุ่นนี้จะสลับไหมครับ
วันนี้ตัวไหนจะพร้อมและแสดงออร่าพี่น้องครับจับจ้องสายตาของท่าน มาที่หมายเลข1กับหมายเลข2หมายเลข1กับหมายเลข2หมายเลข1คือมารวยจูเนียร์จาก เพชรบูรณ์
ยกมือเลยครับ
ยกมือฮะคนจูงเป็นคนหนุ่มหล่อ หมายเลข2วันเจริญ เป็นควายมาจากหนองบัวลำพูคนจูงเป็นคน ไม่ใช่หนุ่มฮะ นะหล่อเหมือนกัน นะครับพี่น้องครับ อนุญาตให้ตบมือแค่ครั้งเดียว
ครับ
รักชอบตัวไหน ตบมือแค่ครั้งเดียวอย่าตบซ้ำพี่น้องครับ จับจ้องมาหมายเลข1ก่อน นี่คือมารวยจูเนียร์จาก เพชรบูรณ์
คอกควายบ้านป้า
ผมยังไม่ได้ให้ตบมือยังตบแล้วเหรอ ใครคิดว่าวันนี้แชมป์จะอยู่ที่หมายเลขนี้ขอเสียงตบมือ แอบดูนะฮะมีแบงค์ม่วงปลิวไหมไม่มี ใครคิดว่า วันนี้แชมป์จะอยู่ที่หนองบัวลำพูหมายเลข2วันเจริญขอเสียงปรบมือ
โอ้
เอาละฮะ
คะแนนมวลชนเท่ากันเลยครับ
อยากจะประกาศเร็วๆเพราะอยากจะรู้ว่ากรรมการให้มันเฉือนกันตรงไหน
ครับ
และ แชมป์ ควายดำ ฟันแท้2-3คู่ ได้แก่ควายมาจากจังหวัด
จังหวัด จังหวัด
จังหวัด จังหวัด
จังหวัดเพ ชรบูรณ์ครับผม
เอาละฮะ ดีใจด้วยนะรองแชมป์ก็คือเจ้าวันเจริญจากหนองบัวลำพูครับ เอาละฮะเรียนเชิญครับท่านอาจารย์ปรีชาเลยครับท่านต้องอธิบายรุ่นนี้แบบช้าๆชัดๆเป็นสุดยอดวิชา
นี่นะครับ
เป็น
เบอร์หนึ่งเด็กที่หนึ่งนะครับ
องค์ความรู้ให้พี่น้องทั่วสนามที่จับจ้องอยู่เรียนเชิญครับ
แชมป์ของเราในวันนี้
ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ
มารวยจูเนียร์นะครับ
ควายรุ่นนี้ก็ถือว่าเป็น